สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมเราเนี่ยนะครับผมก็ได้ห่างหายกันไปนานเลยเกี่ยวกับเรื่องราวของจักรวรรดิโรมันซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยชอบที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมเลยไปได้เรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับโรมันมาเรื่องนึงทุกคนรู้ไหมครับว่าอะไรเนี่ยที่เป็นสิ่งที่อัปยศต่อกองทัพโรมันมากยิ่งกว่าความพ่ายแพ้ความสูญเสียนะครับผมในการรบการสงครามศึกต่างๆเรียกได้ว่าถ้าเกิดกองทัพโรมันไหนเนี่ยนะครับผมที่เสียสิ่งนี้ไปเนี่ยมันจะกลายเป็นความน่าอับอายขั้นสูงสุดเลยสิ่งนั้นคืออะไรนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยลองทายกันมาก่อนได้เลยถ้าคอมเมนต์กันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเฉลยนะครับผมสิ่งที่กองทัพโรมันเนี่ยนะครับผมต้องหวงต้องดูแลนะครับผมต้องรักษามากที่สุดเนี่ยมันคือสิ่งนี้เลยนะครับผมนี่มันคือตราสัญลักษณ์ประจำกองทัพโรมันที่แต่ละ legion เนี่ยนะครับผมจะมี1อันเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คืออากิล่านะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือ Eagle Standard นะครับผมเป็นตราสัญลักษณ์รูปนกอินทรีนั่นเองนะครับทำไมกันล่ะทำไมไอ้ตราสัญลักษณ์นกอินทรีเนี่ยมันถึงมีความสำคัญอะไรมากขนาดนั้นต่อให้แพ้ศึกแพ้การต่อสู้มาเนี่ยมันยังไม่น่าอัปยศเท่ากับเสียเจ้าตราสัญลักษณ์นี้ไปเรียกได้ว่าเจ้าตราสัญลักษณ์อากีล่านี้เนี่ยนะครับผมมันเนี่ยเปรียบเสมือนกับตัวของจักรวรรดิโรมันเองเลยนะครับคือยังไงคือตัวของจักรวรรดิโรมันเองชาวโรมันทุกคนเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าจะมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมที่ตัวเองเนี่ยโอ้โหโชคดีได้เกิดมาเป็นพลเมืองของโรมันเพราะเรียกได้ว่ายุคนั้นเนี่ยการเกิดมาเป็นพลเมืองของโรมันเนี่ยก็เหมือนกับนะครับผมได้เกิดมาอยู่ในประเทศที่เป็นประเทศโลกที่1นะครับเป็นประเทศที่มีสวัสดิการดีเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดนะครับพวกเขาเนี่ยนะครับผมจึงมีความรักในจักรวรรดิของเขารักในชาติบ้านเมืองเขาไอ้ตราสัญลักษณ์นกอีเกิลนี้เนี่ยนะครับผมมันจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น embodiment นะครับผมของตัวจักรวรรดิโรมันเองหรือว่าเป็นแบบจักรวรรดิโรมันที่แตะต้องได้อะมันคือไอ้ตราสัญลักษณ์นกอีเกิลอันนี้มันเป็นความภาคภูมิใจในเชิงของสัญลักษณ์นะครับผมเวลากองทัพ Legionary เนี่ยจะไปออกศึกที่ไหนเนี่ยนะครับผมพวกเขาเนี่ยจะต้องแบกสัญลักษณ์ไป2อย่างนะครับผมนั่นก็คือ1นะครับผมสัญลักษณ์ประจำ Legionary นั้นๆก็คือเป็นตรานะครับผมบ่งบอกสังกัดว่านี่คือ Legion ที่เท่าไหร่กองกำลังที่เท่าไหร่นะครับกับสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเจ้าสัญลักษณ์อากีล่านี้เนี่ยแหละสัญลักษณ์นกอินทรีนี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญมากที่สุดโดยที่นะครับผมผู้ที่จะถือมันเนี่ยต้องเป็นทหารระดับพิเศษนะครับผมนั่นก็คือ Aquilifer หรือถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือ Aquila Bearer นะครับผมก็คือคนถือสัญลักษณ์นกอินทรีถ้าเกิดนะครับผมเจ้าสัญลักษณ์นี้เนี่ยมันเกิดหายไปในการต่อสู้มันเกิดหายไปนะครับผมในการรบเนี่ยทหาร Legionary เนี่ยนะครับผมจะต้องออกตามหามันเรียกได้ว่านะครับผมเป็นภารกิจอันดับหนึ่งถึงตัวตายเนี่ยนะครับผมแต่ก็ต้องเอาสัญลักษณ์เนี่ยกลับมาให้ได้เพราะมันเป็นความภาคภูมิใจมันเป็นเหมือนแบบโอ้โห มันคือจักรวรรดิโรมันน่ะถ้าศัตรูได้ไปแล้วเอาไปย่ำยีเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นความอัปยศในเชิงสัญลักษณ์นะครับผมว่าโอ้โหจักรวรรดิโรมันของพวกมึงเนี่ยอยู่กับกูแล้วกูจะเอามาฉี่ใส่กูจะเอามาแบบย่ำยียังไงก็ได้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้มากๆเลยนะครับซึ่งตัวอย่างของความสำคัญของมันเนี่ยนะครับผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์นะครับผมสมรภูมิทิวโทเบิร์กฟอเรสต์นะครับผมหรือว่ามันเป็นสงครามระหว่างจักรวรรดิโรมันกับเยอรมนีเนี่ยสัญลักษณ์อากีล่าเนี่ยนะครับผมมันได้หายไปถึง 3 อันจากการซุ่มโจมตีของทางฝั่งของเยอรมนีซึ่งในเวลาถัดมาเนี่ยนะครับผมทางโรมันเองเนี่ยต้องส่งกองพลที่ 3 มาเพื่อกอบกู้นะครับผมเจ้าสัญลักษณ์อากีล่าทั้ง 3 อัน ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็หากันเป็นเวลาหลายทศวรรษเลยจนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถเก็บกู้มาได้ทั้ง 3 อันนะครับผมแต่ก็มีอีกหลายศึกหลายสงครามเลยนะครับผมที่กองกำลังทหาร Legionary เนี่ยได้ทำอากีล่าหายและก็ไม่สามารถกอบกู้คืนมาได้ ก็เรียกได้ว่า Legion นั้นเนี่ยนะครับผมก็จะได้รับความอับอายนะครับผมและมีความอัปยศติดตัวไปเลย นี่เนี่ยแหละครับผมที่เป็นสัญลักษณ์ที่เปรียบเสมือนเป็นกับจักรวรรดิโรมันเองเลยนะครับผมเป็น embodiment เป็นร่างกายของจักรวรรดิโรมันที่สามารถแตะต้องได้ มันอยู่บนสัญลักษณ์อากีล่านี้เนี่ยแหละครับก็ไม่แปลกเลยนะครับผมที่พวกเขาจะให้ความสำคัญกับมันมากๆ ไม่สามารถยอมให้ตกไปอยู่ในเงื้อมือของศัตรูได้นะครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคนทายกันถูกไหมถ้าเกิดทายผิดทายถูกยังไงก็บอกคำตอบเรากันมาได้เลยนะครับในคอมเมนต์วันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชม bye bye ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับ